ไปดู ไลฟ์กันมากิจกรรมบิงโกแกตอบต่างชาติว่านี่ไงฟาร์มกดที่นี่เลย farm money ก็คือโบนัสเช็คอินนะครับผม30วันนะเว้ย30วันยังได้เงินแบบเนี่ย 20,000 20,000 20,000 คือมันน้อยมากเราเข้าใจมีคนอาจจะมีคนบอกว่าแล้วทำไมไม่เติม V4 ล่ะ ก็ผมพูดถึงสายฟรีสายกลางตามความคิดเห็นของผมและผมมองว่าคนเก่าเท่านั้นที่น่าจะคิดเหมือนผมสำหรับคนมาใหม่ผมลองไปเล่นตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ทรัพยากรที่เขาให้ ตามที่ผมกำลังจะบอกพวกนี้มันยังสำคัญกับผู้เล่นใหม่อยู่โอเคแต่สำหรับผู้เล่นเก่าผมมองว่าถ้าจะปรับก็คือปรับสำหรับเซิร์ฟเก่าๆไหมเซิร์ฟใหม่ๆคุณก็ทำเหมือนเดิมนึง นะครับขอพรนะครับผมมองว่า 20,000 น่ะ1เท่ามันคือเท่าไหร่ครับ 20,000 10 เท่ามันคือเท่าไหร่ครับ 200,000 ผมถามว่า10เท่าอ่ะเราได้กันมาคนละกี่ครั้งแล้ว 200,000 ถามว่าได้10เท่าก็ยังไม่มากพอเลยถูกไหมครับ 200,000 ตรงนี้ผมมองว่า ปรับเพิ่มเงินให้หน่อยไหนๆก็เป็นการแจกเงินแบบฟรีแล้ว1เท่าสัก 100,000 ไหม1เท่าสัก 100,000 ไหม10เท่ามันก็จะได้เท่ากับ 1M ถูกไหมครับมันเป็นไปได้น้อยเหมือนกันที่เราจะได้10เท่าแต่อย่างน้อยคือ กดแล้วอ่ะไหนๆคุณก็จะให้ฟรีแล้ว 20,000 อ่ะคือหลักหมื่นอ่ะทำอะไรได้วะหลักหมื่นตอนนี้ถามหน่อย
ขอพรเคยออก10เท่าด้วยเหรอ ฮ่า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 
เคยพี่เคยผมเคยอยู่1 ถึง 2 ครั้งเท่านั้นเอง เคยอยู่ครับแต่คือ 200,000 สมัยนี้ผมมองว่ามันยังไม่มีประโยชน์แล้วผมมองว่ามันควรปรับหน่อยนะครับจุดแรกนะจุดที่2ครับโบนัสเช็คอิน โบนัสเช็คอินนะครับผม30วันนะเว้ย30วันยังได้เงินแบบเนี่ย 20,000 20,000 20,000 คือมันน้อยมากเราควรเปลี่ยนอะเลือดอะสำคัญไหมสำคัญผู้เล่นใหม่อะสำคัญมากนะครับเลือดอะผมไปลองเล่นตัวใหม่มาแล้ว เลือดสำคัญมากจากพวกนี้มันก็พอช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่เงินมันน้อยน้อยไปครับ 20,000 น้อยมาก 200,000 ผมว่ายังโอเคเลยเดือนหนึ่งจะได้เท่าไหร่ถ้ามุด 200,000 นะ2 4 6 8 10 12 14 ได้ 1.4M เดือนหนึ่ง 1.4M ก็ยังขี้เหร่แต่ถามว่าดีกว่า เท่านี้แน่นอน2 4 6 8 10 12 14ดีกว่า 140,000 แน่นอน ถูกปะ คือเงินควรปรับยาควรเป็นยาใหญ่ผมมองว่ายาควรเป็นยาใหญ่นะมันไม่ได้แจกเยอะเลยคุณจะปรับลงเหลือแค่10ขวดก็ได้แต่ว่าให้มันเป็นยาใหญ่ เพราะว่ายาใหญ่ผมว่าสำคัญนะกับสายเติมกลางสายฟรีครับสายที่ไม่ถึง VIP 4 นะครับผมบอกให้สายที่ไม่ถึง VIP 4 คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อยาใหญ่ได้เลย ยาใหญ่อะ VIP 4 ซื้อได้ในราคา 3,000 ต่อขวด แล้วเขาก็ใช้กันสนุกสนานเราเข้าใจมีคนอาจจะมีคนบอกว่าแล้วทำไมไม่เติม V4 ล่ะ ก็ผมพูดถึงสายฟรีสายกลางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มี กำลังพอที่จะไปโหนถึง V4 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบอยากจะ ให้ปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้ ผมแค่พูดนะครับ ไม่ได้ว่าอยากจะสื่อไปถึงไหนอะไรยังไง แต่ว่าสิ่งที่มันเห็นในทุกๆวันในทุกๆครั้งที่มาเล่นแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยแบบอยากเอามาคุยกันเฉยๆนะครับอ่ะ คืออันนี้ผมอยากได้เงินเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนเป็นยาใหญ่ วิงกับบัตเตอร์ไฟสำหรับสายฟรีเริ่มต้นใหม่สำคัญไหม ผมว่าไม่ได้สำคัญ นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งของ30วันที่น่าเปลี่ยนนะ มันหลักหมื่นเนี่ยควรจะ เอามันออกไปได้แล้วนะครับ ต่อไปก็คือ เรื่องของกล่อง เนี่ยกล่องที่เรา
โกรธ GM
โก GM ขอบคุณสำหรับคุณฮิปโปนะครับ <laughs> donate ให้ผม15 บาทขอบคุณมากครับผม โก GM นะโอเค แล้วก็กล่องนะครับ login ทุกๆ7วันถูกไหมดูดิ ได้กล่องอะไรครับโอลิอีลูโอลิอีลูถามผู้เล่นเก่าหน่อยว่า ในคลังอ่ะ โอลิอีลูอ่ะมันเยอะขนาดไหนแล้วนะครับ อยู่ไหนว่า เนี่ยโอลิอีลูเยอะมาก โอลิอีลูเยอะมากแล้วในโบนัสเนี่ย ยังเป็นกล่องโอลิอีลูอยู่เลยครับเนี่ย โอลิอีลูอยู่เลยครับเนี่ยหมวกยังเหมือนเดิมอยู่เลยฮะทุกอย่าง ครบ28วันเนี่ยผมแนะนำว่าควรเปลี่ยน ของในกล่องบ้างอะครับคุณเปลี่ยนของในกล่องให้พวกผมบ้างสายฟรีสายเติมกลางเขาจะได้เอาแต้ม ของคอร์สเนี่ย จะได้เอาแต้มของคอร์สนะครับไป up level คอร์สบ้างไงถูกไหมครับถ้าเราได้ซ้ำอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย up ค่าตรงนี้ขึ้นได้เรื่อยๆถูกไหมครับ หมวกพวกนี้ที่เราได้มาเราก็จะได้ค่าของ stat ตรงนี้เอามา up level เรื่อยๆก็โอเคถือว่าส่วนหนึ่งที่ช่วยเราแต่ถ้ามันได้ซ้ำมาเราก็มากดตรงไหนครับมากดตรงตัดเย็บเพื่อจะให้มันย่อยกลายเป็นพวกหินพวกนี้พวกเขาเรียกอะไรนะเนี้ยเศษผ้าใช่ไหมครับ สิ่งทอทั่วไปมันเป็นเศษผ้า อ่ะผมก็เลยอยากจะมองว่า หมวกตัวนี้คุณจะควรเปลี่ยนทุกๆ28วันไม่ใช่ว่าคุณให้กล่องนี้มา8เดือนแล้วกล่องเดียวเนี่ยคุณคิดว่าผมได้ครบหรือยังผมได้ครบกันหมดแล้วถูกไหมครับมันกี่เดือนแล้วตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอันนี้เข้าเดือนที่9แล้วครับกล่องเหมือนเดิมเลยตรงนี้ปรับใหม่ครับปรับเป็น สมุดการ์ด ปรับเป็น สมุดการ์ดหรืออะไรก็ได้ครับที่มันไม่ใช่อีลูผมไม่ใช้อีลูกันแล้วไม่ใช้โอลิกันแล้วมันเยอะมากแล้ว <laughs> มันเยอะมากๆนะครับอ่ะรางวัลออนไลน์นะครับ เช็คอินไปแล้วรางวัลออนไลน์ ดึงดูดชิบหายเลยแต่ละวันนะครับที่เราจะต้องขอโทษ พูดไม่ดี คือทุกคนจะต้อง login อยู่แล้วทุกวันถูกไหมแต่พอเข้ามาดูของรางวัลแบบ โหออนไลน์5ทีได้ 2,000 เลยนะเว้ย 2,000 GM อาจารย์ 2,000 นะครับ 5,000 ครับ 20,000 ครับ ยาให้5ขวดเนี่ยครับผม10ขวด5ขวด เปลี่ยนจานต้องเปลี่ยนหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ login รายวันจานต้องเปลี่ยน โอ้โหอะไรเนี่ย ผมตื่นเช้ามาผมมานั่งกดเนี่ย มันรู้สึกเจ็บปวดมากๆ คือจานต้อง move on จากเงินหลักหมื่นได้แล้วนะ ผมมองว่า เพราะว่าของแต่อย่างที่จานให้ผมอัพให้ผมทำอะไรเนี่ยมัน หลักแสนหลักล้านนะครับผม แต่จานต้องแจกหลักหมื่นนะครับ อันนี้เปลี่ยนยกเซตนะครับ เป็นยาใหญ่ก็ได้ เงินเป็นหลักแสนก็ยังดีนะครับ วิงกับบีวิงนี่ผมแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะฮะ อ่ะรางวัลเลเวลนะครับ รางวัลเลเวลเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ คือบอกได้คำเดียวว่า งกชิบหาย งกมากนะครับ ไข่แมงทองก็ไม่ให้นะครับ ให้ไข่สตูปอ่ะ ให้ไข่สตูปอ่ะ ไข่แมงทองก็ไม่ให้นะครับ งกมาก แต่ก็ได้ไข่แมงทองแล้วตอนล่าสุดที่มีกิจกรรม อะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว จะมีไข่แมงทองให้มาฟรีอยู่ก็โอเค ถั่วๆกันไปนะครับ แต่ถุงเลือกการ์ดบอสเนี่ยไม่มีคิดจะให้บ้างเลยหรือ นะ คือถุงเลือกการ์ดบอสเนี่ย สักเลเวล30เวล140น่าจะให้สักใบไหม ที่ไม่อันนี้อะไรวะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ตอน110เราก็ได้เนาะแต่มันคือ การ์ด S แต่พอเลเวล140แม่งให้การ์ด S กูอีกแล้ว ถุงเลือกการ์ดบอสสักใบก็ได้นะครับ โอเคนะ อย่างที่3คือ shop เนี่ย แพ็คพิเศษ กดทุกวันไหมกดกันทุกวันไหมหลักหมื่นอีกแล้วครับผม <laughs> ต้อง move on จานต้อง move on ออกจากหลักหมื่นก่อน ผมมองว่าจานต้อง move on <laughs> move on แจกหลักหมื่นให้พวกผมกันก่อน 500,000ไหม วันละ500,000ก็พอได้นะ เพิ่มศูนย์ให้ผมอีกสักตัวหนึ่ง นะผมมองว่ามันน่าจะดีขึ้น500,000ตรงเนี้ย มันอาจจะเอาไปทำอะไรครับ อาจจะเอาไปซื้อขยะได้ ถูกไหม อาจจะไปซื้อขยะรายวันบางคนอาจจะหาขยะตรงเนี้ยเอาไปผสมทำการ์ด ถูกไหมสายที่แบบยังหาการ์ดไม่ได้อะแต่ว่ามันต้องใช้ของเพื่อเอาไปผสม ของวันหนึ่งคุณก็ limit อยู่แล้ว ซื้อได้50ชิ้นมั่ง100ชิ้นมั่ง10ชิ้นมั่ง5ชิ้นมั่ง คุณก็มี limit อยู่แล้ว โอเค ก็ต้องสะสมกันไป แต่เงินที่ แพ็กเกจพิเศษที่ให้มาเนี่ยสัก 250,000ก็ยังดีนะ 250,000ก็สามารถดึงขยะได้100ชิ้นนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะแบบ trade กันแบบง่ายๆเลยอ่ะเป็นการช่วยเหลือผู้เล่น สายฟรีสายเติมกลางนะ ผมมองอย่างนั้นนะครับ ต่อไปขยะราคาขยะนะครับ ซื้อแพงนะครับ ขายคืนถูกมาก ซื้อ 2,500นะครับ ขายคืนบาทเดียวนะฮะ ซื้อ 2,500 ขายคืน 1,000 ผมว่าโอเคนะครับเอาแบบว่า อย่างน้อยๆเลยให้รู้สึกว่าขายคืนแล้วได้เงินกลับมาหน่อยหรือว่าเราไปฟาร์มตาม map แล้วได้เงินกลับมาหน่อย นะครับมันจะทำให้คนเก่าเนี่ยพอจะหาเงินคล่อง Daily Guide กันนะครับ Daily Guide เนี่ยก็คือ พวกเราต้องทำทุกวันอยู่แหละถูกไหมถามว่าทำไมพวกเราต้องทำกันทุกวันทำไมต้องทำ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 ก็เพื่อ ให้มันได้กล่องสุดท้ายถูกไหมครับเพื่อให้มันได้กล่องสุดท้ายและสะสมแต้มเพื่อให้ไป ประจำสัปดาห์ แล้วก็เพื่อที่จะได้ตั๋วกาชามาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยถ้าอาจารย์ใจดีเนี่ย ของรางวัลตรงนี้อาจารย์ก็น่าจะปรับหน่อย ปรับขึ้นหน่อยนะครับเงินเนี่ยหลักหมื่นควรจะ move on อันนี้ผมต้องสังคายนาใหม่เลยนะนี่9 เดือนแล้ว9 เดือนแล้วกับเงินหลักหมื่นเนี่ยมันต้องไม่มีแล้วมะ <laughs> เงินหลักหมื่นมันเอาไปทำอะไรได้อะ ผมเล่นฮันในตัวใหม่เนาะเล่นฮันตัวใหม่โอ้โหซื้อลูกธนูที เป็นแสนแล้วอะลูกธนูอะใช้ทีเป็นแสนแล้วก็ จำกัดการซื้อด้วยนะครับสำหรับธาตุอื่นๆจำกัดการซื้อด้วยได้วันละอันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กลัวเงินเราหมดคือกลัวเงินเราหมดก็เลยซื้อวันละอันพอนะแล้วก็ให้ไปใช้ลูกธนูแบบธรรมดาเอาอะไรเงี้ย <laughs> โอเค กล่องพวกนี้ผมไม่ซีเรียส ได้เหรียญได้เศษก็โอเคแต่ภารกิจของแต่ละวันนะเนี้ย ที่เราต้องนั่งทำเนี่ยโหกี่อันวันนี้ผมไม่เคยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอ้โห16ภารกิจครับผมเคยนับกันไหมเคยนับเวลาการทำพวกมันไหมว่า <laughs> ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงถึงจบถึงเสร็จ อาจารย์ก็น่าจะให้ค่าเสียเวลาพวกผมแบบ พอฟัดพอเหวี่ยงหน่อยได้ปะล่ะ เพราะยังไงผมต้องทำให้ครบกันอยู่แล้วเนี่ยเพื่อที่ประจำสัปดาห์ถ้าผมพลาด ผมก็จะไม่ได้ตั๋วกาชาฟรีเพื่อจะเอาไปสุ่มกาชาอีกไงถูกไหมครับอันนี้ผมเข้าใจทุกคนว่าต้องทำแหละ แต่ว่าพลาดได้เท่าที่ผมเห็นนะมันพลาดได้1วันนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะพลาดบอส MVP วันหนึ่งก็ได้หรือว่าพลาด ทางด้านของ battle น่ะ PVP วันหนึ่งก็ได้ มันก็ยังครบนะครับยังครบประจำสัปดาห์อยู่ผมเคยลองแล้วนะครับไม่ใช่ลองหรอกบางวันมันไม่ว่างจริงๆนะครับมันต้องทิ้งไป มันก็ยังครบนะครับก็ยังได้ตั๋วกาชาอยู่โอเคนะสำหรับตรงนี้นะครับก็แค่อยากให้ปรับ ตรงนี้ครับจากหลัก1เนี่ยเป็นหลัก5ก็ยังดีนะครับเงินหมื่นเนี่ยเป็นสักเงินแสนนะครับให้รู้สึกว่ากดทำไปแล้วเนี่ย รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอะไรอย่างนี้นิดนึง นะ โอเคต่อไปครับรายสัปดาห์นะครับ เรื่องของกิจกรรมรายสัปดาห์เนี่ย ผมมองว่าอะไรรู้ป่ะ ตรงนี้ผมไม่ซีเรียสนะก็คือว่ามีเวลาก็ทำไม่มีเวลาก็ไม่เข้าครับ มีเวลาก็เข้าไม่มีเวลาก็เข้าคือมันไม่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเกมมันปัญหาอยู่ที่เราว่าเราอะมีเวลาว่างตรงกับมันหรือเปล่าผมก็เลย เฉยๆครับเพราะว่าบางกิจกรรมผมก็ไม่ลงนะอย่างเช่นกลางคืนเนี่ยผมไม่มีเวลาลงอยู่แล้วนะครับ สงครามชายแดนอย่างเงี้ยผมบางทีผมก็ไม่ลงต่อสู้ข้ามเซิร์ฟถ้าวันไหนตอนกลางวันผมทำ PVP ไปแล้วกลางคืนผมก็ไม่อยากลงหรืออาจจะกดลงไปทีเดียวเพื่ออะไรครับเพื่อเอาเลือดยาใหญ่ สายฟรีต้องกดเข้าไปสักทีเดียวนะครับกดเข้าไปแล้วรอจนหมดเวลา5 นาทีแล้วก็คุณก็จะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณแล้วมันผมไม่แน่ใจว่าต้องกดเข้าไหมถ้าไม่กดเข้าแล้วจะได้เลือดไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจมันจะมีรางวัล ตอนท้ายมาหลังจากจบกิจกรรมแล้วอะอันนั้นอะผมไม่แน่ใจจริงๆทุกคนว่า เรากดเราไม่กดเราจะได้ไหมแต่ผมกดทุกครั้งถ้าผมอยู่หน้าจอผมก็จะกดทิ้งไปทีนึงแล้วก็ออกเอาตัวไปทำอย่างอื่นเพื่อให้ได้เลือดยาใหญ่เอามาสะสมเพราะว่าสายฟรีสายเติมกลางเวลาไปเจอบางอย่าง เจอคนตีหรืออะไรเงี้ยบางทีมันต้องปั๊มยาใหญ่สู้เขาเพราะฉะนั้นกลางคืนเนี่ยบางทีผมก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับสิ่งที่ผมมองว่า คนเก่านะคนเก่าไม่ happy อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้ด้วยนะครับเรื่องนึงเลยคือหาเงินยากสองก็อาจจะเป็นตีบวกยากอันนี้มันคือเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเราไปบอกให้เขาปรับเพิ่มมันก็ไม่ได้บางคนก็ตีได้บางคนตีติดบางคนตีไม่ติดถูกไหมครับอันนี้ดวงจริงๆแต่สิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยคือของที่เขาแจกฟรีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มองว่ามันน่าจะปรับได้นะถูกไหมครับมันไม่น่าจะเฟ้อไปนะเงินน่ะถ้ามองว่าสายฟรีสายเติมกลางเงินเฟ้อพี่ลองไปดูอาจารย์ลองไปดู สายกดไหม <laughs> อาจารย์ลองไปดูสายกดไหมว่าเงินออกทีเท่าไหร่ อาจารย์ลองไปดูสายกดดูไหมล่ะว่าเงินออกทีเนี่ยเวลาประกาศขึ้นข้างบนเนี่ยเงินออกทีกี่ M ถูกไหมครับถ้าจะมองว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อนะถ้าแจกเยอะฮัลโหล <laughs> เอาดีๆนะครับก็คือให้สายฟรีเขาได้มีที่ยืนด้วยนะครับให้ VIP 2เขาได้มีที่ยืนบ้างนะครับ ประมาณนี้สิ่งที่อยากจะพูดอยากจะบ่นเนาะอยากให้คนเก่า อะครับเขารู้สึกว่าเล่นแล้วมันค่อนข้างที่สบายขึ้นนะ อะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็จะมีทุกคนนะครับมาบอกหาเงินยังไงครับพี่แมปไหนฟาร์มเงินครับ ขนาดเทปก่อนไม่ใช่เทปก่อนไลฟ์ก่อนมีต่างชาติเข้ามาครับคือเหมือนเขาถามมาว่าที่ไหนฟาร์ม money ได้บ้าง money ฟาร์มอยู่ตรงไหนฟาร์ม money ได้บ้าง คือผมไม่รู้จะตอบยังไงเลยว่ะ คือผมไม่รู้จะตอบยังไงฟาร์มไงพี่โน้ตจานโน้ตจะบอกว่าไงรู้ว่า ฟาร์ม money เหรอครับ มันจะมีตอนนั้นมันมีกิจกรรมอะไรไม่รู้ <laughs> กิจกรรม บิงโกกิจกรรมบิงโกผมไปดู ไลฟ์แกมากิจกรรมบิงโกแกตอบต่างชาติว่านี่ไงฟาร์มกดที่นี่เลย farm money ก็คือกดบิงโกอ่ะแล้วมันจะสุ่มปุ๊บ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 ก็เดี๋ยวก็ได้เงินขึ้นมาเองก็คือเติมเงินนะครับประมาณนั้น โคตรห่าผมแบบอ๋ออันนั้นเหรอฟาร์มนั่นคือ farm money นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้สำหรับหัวข้อนี้นะครับ อะไรที่ The RO The Ragnarok ของเรานะครับควรจะต้องปรับเปลี่ยนสักทีนะครับกำลังจะก้าวสู่1ปีกันแล้วนะครับผมฝากไปถึงนะครับพี่ๆคนใหญ่คนโตนะครับหรือว่าใครที่พอจะมี ปากมีเสียงนะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ V1 V2 นะครับจะตายห่ากันอยู่แล้ว <laughs> ไม่ตายหรอกครับเล่นกันสนุกสนุกนะครับไม่มีอะไรหรอกนะโอเคประมาณนี้นะครับ